อยู่กันในเกม jujutsukaisen Phantom Parade อันนี้คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการจัดจัดทีมตำแหน่งตัวละครนะครับ คลิปนี้จะพูดอย่างละเอียดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเซิร์ฟ Japan ที่ซึ่งตัวละครเยอะกว่าให้ดูต่อ การวางตำแหน่งของตัวละครอ่ะ skill buff มันมักจะออกก่อนเสมอนะทุกคน อย่างถ้าสมมุติว่าเราใช้โชโกะเนี่ย เรากด skill สามโชโกะหรือว่าท่าไม้ตายเนี่ย skill โชโกะมันก็จะแซงหน้ายูตะขึ้นมาเสมอยูตะเป็นตัวที่ skill แดงเผือกเลย เป็น skill โจมตีทำ damage ทั้งนั้นนะครับ พวกตัวละครที่มี skill สีส้ม สีส้มแบบนี้ หรือ skill สีฟ้าแบบนี้ก็ได้ พวกเนี้ย skill มันจะแทรกขึ้นมาก่อนเสมอนะครับ แล้วการเรียงตำแหน่งอ่ะ ถ้าตัวละครไหนที่มันมี skill มัน debuff แบบเนี้ย เมื่อตีแล้วมีรูป debuff สีฟ้าแบบเนี้ย ผมแนะนำให้เอาตัวละครตัวนั้นอ่ะมาไว้ด้านหน้านะครับเผื่อมันได้ทำ damage แล้วใช้ debuff ตัว damage เราจะได้ซ้ำเข้าไปได้ อย่างโชโกะเนี่ยมันเป็นลดต้านทาน critical skill เนี่ยมันจะลดต้านทาน critical ของศัตรูลงนะ ได้ลดได้สาม turn ก็ซ้อนทับได้เหมือนกัน ก็เหมาะมากกับการ build set แบบนี้ แล้วก็โชโกะเนี่ยมี heal ด้วย มันจะทำให้ยูตะยืนอึดขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัว buff ที่ดีตัวหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกด skill สองไปแล้วอ่ะ จะหลบหลีกได้ คือไม่ต้องห่วงเรื่องว่าน้องจะ เอช พี หมดโดนทุบเละหรือยังไง น้องจะหลบได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้ามอนมันซ้ำน้องน้องก็น้องก็อาจจะขิดเหมือนเดิม เพราะน้องค่อนข้างบางมาก ผู้ใหญ่จะอึดกว่านิดนึงนะ อันนี้พูดตามตรง แต่มันก็ดีกว่าไม่มี เพราะว่ากด buff ไปแล้วได้ป้องกันได้หลบหลีกด้วย ตัว เอส อาร์ ก็มีเหมือนกัน แต่มันจะคนละสี มันจะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนิดนึงเรื่องสี ส่วนตัว sup เนี่ยจะกระโดดลงมา ตัวที่ออกจากสนาม ไม่ว่าตัวไหนออกจากสนาม ตัว sup จะกระโดดลงมาแทนที่ตัวนั้นทันที เพราะฉะนั้นตัว sup เนี่ยไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะขิดในปาร์ตี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเซตทีมแต่ละแบบกัน แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะจัดเป็น build ทีมเซตง่ายๆ ที่ผมใช้ประจำนะครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตในการ build damage ตัวละครตัวเดียวนะ เน้นแค่ว่าตัวเดียวตัว damage หนึ่งตัว แล้วสองนี้จะเป็นตัว buff ซึ่งนานามินเนี่ยจะผัดใช้เป็น damage ได้ด้วย แล้วทำไมการ์ดใบนี้ปกติต้องใส่หน้าสุด แต่ว่าผมใส่นานามิน เพราะว่า passive มันอะถ้าศัตรูเป้าหมายติดสถานะเบรกฟื้นฟูเกจไม้ตาย สองร้อย หน่วยให้ตัวเอง ซึ่งมันเป็นการเล่นเกจเมื่อเราตีศัตรูที่ติดเบรกแล้วนะครับทำไมผมถึงใช้ให้กับนานามิน เพราะนานามินอะ skill ไม้ตายเป็น damage แล้วก็มี buff buff damage ให้ทีมด้วยนะ ซึ่งมันมีประโยชน์ จะเอาให้ครูใหญ่ก็ได้เหมือนกัน แต่ครูใหญ่อะปกติเราเอา buff buff อย่างเดียวอยู่แล้วไง เพราะว่า stack buff มันเยอะ ครูใหญ่เราจะไม่ได้กดอย่างอื่นแล้วนอกจาก buff นะครับ ส่วนไคโตเนี่ยตัวเนี้ยเอามาไว้ gen คำสาปด้วย skill สามของมันนะ skill สามเนี่ยมันจะเพิ่มทำให้เพื่อนฟื้นฟูคำสาปเพิ่มขึ้น สิบห้า หน่วย จากตอนเริ่ม turn ปกติฟื้น สิบ หน่วย อันนี้ฟื้น สิบห้า หน่วยทำให้พวกนี้ออก buff ได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าไม้ตาย ถ้าไม้ตายเนี่ยจะช่วย buff ไสยเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดยกเว้นตัวเอง หนึ่งครั้งใน สาม turn ซึ่งเอามาไว้ใช้รวมกับท่าไม้ตายของตัวละครหรือว่าเอามา buff เพิ่มอีก มี buff ผู้ใหญ่แล้ว buff ท่าไม้ตายของไคโตะได้อีกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะใช้เป็นยูตะก็ได้ หรือจะใช้เป็น โกโจก็ได้ หรือจะใช้เป็นโนบาระก็ได้ ใช้ damage ตัวไหนก็ได้ที่เราอยากเล่นนะครับ แต่แนะนำว่าให้เล่นตัว damage ที่มี skill หมู่นะ ถ้าเราจะเล่น build set นี้ เพราะว่าถ้ามี skill หมู่มันจะกวาดมอนได้ง่ายขึ้น ประมาณ buff turn ที่สองก็จะกวาดมอนหมดบ่อได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้แพ้สี หรือด่านมันจำกัดเงื่อนไขนะ อันนี้จะเป็น build set ง่ายๆเลย หรือว่า อ่าถ้าถ้าตัวละครมันเล่นเกียร์ได้เร็วอยู่แล้วอะอย่างเอาโกโจฟ้ามาเงี้ย ใบนี้เปลี่ยนก็ได้ ใบนี้เปลี่ยนเป็นใบโล่ ใบโล่นี่ให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะใส่ใบโล่อะผมแนะนำใส่ให้ไคโตะ ไคโตะจะได้ gen คำสาปได้ถี่ขึ้น ตัว damage เราจะได้ออก skill แบบ skill สอง skill สามได้บ่อยขึ้น เพราะคำสาปมันจะเร่งเร็วมาก แบบ gen คำสาป turn ละสามสิบเงี้ย ก็จะออก skill สามได้รัวๆนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น build set แบบง่ายๆ ตัว support เนี่ยก็ใส่เป็นตัว damage มาไว้เผื่อ damage เราตายหรือว่าตัวตัว buff มันแหกไปอย่างเงี้ย หรือจะใส่เป็นตัว buff ก็ได้เผื่อตัว buff แหก ตัว buff ใหม่ก็จะลงมาเติมเต็มในทีมนี้นะครับ ทีมนี้จะเป็นเหมือน ทีมเน้นอวยตัวละครตัวเดียวนะ เป็นทีม basic ที่ผมชอบใช้ เพราะว่าผมเป็นคนชอบดูว่าตัวละครตัวหนึ่งอ่ะมันจะ build damage ได้ขนาดไหน ผมเลยชอบใช้ทีมประมาณนี้ เราจะมาถึงทีมแบบที่สอง อันนี้เป็นทีมในการใช้งานและตัว buff damage สองตัว ทีมในรูปแบบเนี้ยถ้าจะเล่นอ่ะ เราต้องคำนวณคำสาป เพราะว่าคำสาปตัวละครตัว buff เนี่ยมันจะ gen ไม่ทัน คือเริ่มมานามินคำสาปสี่สิบ เราจะกดใช้ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะกดได้ต่อเนื่องได้สาม turn อ่ะ หลังจากนั้นคำสาปมันเริ่มติดขัดแล้ว นะครับ ตรงนี้เราต้องเริ่มคำนวณคำสาปตัวตัว buff ดีๆ ซึ่งการ์ดจะใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนใบนี้เป็นใบ heal ก็ได้ เพราะว่าเราเล่น damage สองตัว เผื่อเราไม่จำเป็นต้องเล่นเกียร์ท่าไม้ตายมาก เราก็ใส่ใบเป็นการ์ด heal แทนนะครับ ใบนี้ เออ ใส่เป็นใบนี้แทนก็ได้ มันก็จะเป็นทีมสองตัวนี้ก็จะมี buff ลด damage จากการ์ดใบนี้ แล้วก็ buff heal จากการ์ดใบนี้ทำให้ทีมยืนได้นานขึ้น ซึ่งสองตัว damage ที่เราจะใช้อ่ะ จะใช้เป็นยูจิโนบาระก็ได้ อันเนี้ยผมใช้ตอนเริ่มเกมจะใช้เป็นเซตประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีก build set หนึ่งนะครับ อ่ะเรามาอีก build set หนึ่ง อันนี้ build set สอง damage หนึ่ง buff หนึ่ง sup นะครับ build set นี้จะมีตัว buff แค่หนึ่งตัว แล้วก็ตัว gen คำสาปเพิ่มหนึ่งตัว ซึ่งตัวไคโตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่เป็นการ์ดที่บวกคำสาปได้ ซึ่งใบเนี่ยมันเป็นฟื้นฟูสายเวทสิบไคโตะจะกด skill สามได้สองครั้งนะครับ ทำให้ เพื่อน gen คำสาปได้ turn ละยี่สิบขึ้นไป อันเนี้ยมันจะเป็นเซตที่รีด damage ได้เร็วมาก เพราะว่าเรามี damage สองตัว แล้วก็มีตัว buff หนึ่งตัว เซตนี้จะรีด damage ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เป็นเซตที่ผมชอบใช้อีกเซตหนึ่ง เพราะเราจะได้เล่น damage สองตัวเลย สีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอด่านแบบไหน แล้วเราอยากจะใช้ตัวแบบไหนนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวพวกนี้นะ อันนี้ผมเอาเป็นตัวอย่าง ของตัว damage ส่วนการ์ดตัว damage ก็เลือกใส่ ตาม damage ชนิดนั้นๆของตัวละครนะครับโอเคอันนี้เป็นทีม ผมเรียกว่าทีมซิ่งแล้วกันเป็นทีมเน้นเล่นเล่นเกรดท่าไม้ตาย ซึ่งจริงๆใบเนี้ยควรเป็นมุราสกิแต่ผมไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับการมุราสกิเท่าไหร่ ถ้าเป็นมุราสกิมันจะเร่งอาจจะเร่งได้สามรอบเลยถ้าสมมติว่าเราอัพ skill อินุมากิ skill เนี่ยขึ้นสักเลเวลเจ็ดเลเวลแปดใช้อินุมากิเจนหลอดท่าไม้ตายให้ตัวละคร damage ของเราอาจจะเร่งได้ถึงสามรอบนะครับการ์ดนี้ก็ต้องอัพเป็นขั้นสามนะมันจะเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เซตนี้จะเป็นเซตแบบ เน้นเน้นปล่อยท่าไม้ตายรัวๆซึ่งเซตเนี่ยใช้ของค่อนข้างเยอะ ของที่เยอะไม่ใช่ตัวละครแต่จะเป็นการ์ดการ์ดมันค่อนข้างล็อกเลยอย่างใบนี้ต้องเป็นมุราสกิ การ์ดรูปโกโจสีม่วงๆ อ่ะเดี๋ยวแปะรูปให้ดู อิงอ่ะใบเนี้ยต้องใช้ใบนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนการ์ดใบตรงตรงนานามินเนี่ยใส่อะไรก็ได้ ตัวคอมบุเนี่ย จริงๆใส่เป็นการ์ด ที่นานามินใส่ดีกว่า อันนี้จะได้คำสาปด้วยสิบ passive ของใบนี้มันจะให้เป็น ค่าสายเวทเริ่มต้นอีกสิบ อ๋อผมชอบ ขอโทษนะครับอันเนี้ยผมชอบเรียกมันสลับกับคำว่าคำสาปเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟ เจ พี มันมันแปลว่าคำสาปอะตอนนั้นอะ แต่ว่าพอมันเป็นเซิร์ฟไทยมันใช้คำว่าสายเวทนะถ้าผมพูดคำว่าคำสาปมันอาจจะเป็นค่าสายเวทเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ ขอโทษด้วยนะ อาจจะใส่เป็นใบนี้ให้นานามิก็ได้แล้วให้นานามิออก skill พร้อมกันมันจะมันจะมีดอกหนึ่งที่ท่าไม้ตายแรงมากๆนะครับ อันนี้เป็นเซตซิ่ง ซิ่ง damage ท่าไม้ตายแล้วก็ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ให้ damage ลงมาอีกตัวหนึ่งแทนโกโจนะแต่เซตนี้ค่อนข้างบังคับเลยว่าตัวตัวยืน damage ต้องเป็นโกโจเพราะว่าตัวเนี้ยหลอดไม้ตายสั้นที่สุดในเกม มันจะ gen ท่าไม้ตายได้เร็วมาก แล้วก็มาถึงเซต เซตนี้ค่อนข้างจะเป็นเซตกลางเกมไปแล้วนะครับต้องเล่นมาถึงกลางเกมและเข้าใจ skill ในระดับหนึ่งแล้วถึงจะเล่นได้ มันคือเซตการ buff ป้องกัน ซึ่ง buff ป้องกันเนี่ยบังคับใช้เป็นไคโตะ เอส อาร์ ตัวนี้ไม่ไม่สามารถหาตัวไหนมาแทนได้นะ ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่า skill สองมันอะซ้อนทับได้ เป็นมอบรับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด นานสาม turn ซ้อนทับได้สามครั้ง อันนี้คือจะบิวถึกเลย บิวถึกให้ทีมแบบ เวลาเจอบอสในหอคอยเนี่ยเซตนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับผม แล้วก็ ตัว damage เนี่ย ปกติเราจะใช้เซตนี้ในดันสีเขียวเพราะสีเขียวตัวเก่งๆมันไม่ค่อยมีตัว damage ปิดแบบเร็วๆมันไม่ค่อยมีนะครับ การ์ดของตัว damage เราก็เลือกใส่ได้เลยแต่การ์ดสองตัวหน้าค่อนข้างบังคับว่าต้องเป็นการ์ด heal แล้วก็การ์ดโล่เพราะกรณีที่เราจะได้ใช้ทีมแบบนี้ก็คือ บอสมันตีแรงมากๆจนจนทีมเรายืนไม่ไหว ทีมเราแบบปกติยืนไม่ไหว ข้อเสียก็จะเหมือนเดิมเราต้องคำนวณคำสาปดีๆตัวไคโตะเนี่ยคำนวณง่ายอยู่เพราะว่า ในช่วงที่บอสเบรกอ่ะจะเป็นช่วงที่เราพัก gen ค่าสายเวทของไคโตะคืน แล้วค่อย buff โล่ใหม่นะครับ ระหว่างที่ ระหว่างที่พักก็ไคโตะออก skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะ ค่อนข้างบังคับเลยว่าเซตเนี่ย ไคโตะแล้วก็ครูใหญ่ควรจะขาดสองนะครับการจะเล่นเซตแบบนี้ที่ไม่ได้ใช้ไคโตะ rare build set จะประมาณนี้สำหรับ build set ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู build set ที่มันค่อนข้าง advance ขึ้นของเซิร์ฟ เจ พี คือการ debuff ซึ่งเซิร์ฟไทยก็เริ่มเล่นได้แล้วเพราะว่ามันมีการรัด patch ตัว debuff มานะครับ โอเคอันนี้จะอยู่กันในเซิร์ฟ Japan นะครับผมเซตนี้จะเป็นเซต debuff บวกกับ damage ไสยเวทนะตัวเกโทเนี่ยจะเป็นตัว debuff ไสยเวททำให้ศัตรูรับ damage ไสยเวทเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ โกโจนี่จะเป็น damage ไสยเวทที่ผมใช้นะครับ หรือจะใช้ตัวอื่นก็ได้ที่เป็น damage ไสยเวทเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกโทเนี่ยสามารถใช้ตัวอะไรแทนได้บ้างเมกุมิก็แทนได้ คอมบุก็แทนได้อ่ะตัวคอมบุเนี่ยมันเป็นตัวละครเซตแรกนะซึ่ง skill สองมันเนี่ยจะเป็นทำให้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สอง turn ถ้าอัพตันนี่น่าจะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้คือเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่าของเมกุมิ ตัวสีเหลืองนะครับแต่เมกุมิตัวสีเหลืองอ่ะตอนกลางอาณาเขตมันจะปรับเอฟเฟกต์อีก ซึ่งอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่า มันเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ อันนี้ถ้าไม่ได้กลางอาณาเขตจะทำได้สาม turn ใช่ถ้าไม่ได้กลางอาณาเขตจะได้ของเมกุมิจะได้เยอะกว่าซึ่งการ์ดใบนี้ก็เป็นอีกการ์ดอีกใบหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยแต่ว่าเมื่อเข้าแล้วอ่ะแนะนำให้เปิดไว้นะครับมันจะ heal ได้แล้วก็ passive มันค่อนข้างดี หากเริ่ม turn แล้วคำสาปเราค่าไสยเวทเราเหลือยี่สิบหรือต่ำกว่ามันจะ gen เพิ่มอีกสิบ ทำให้ออก skill ได้ถี่และบ่อยขึ้นนะครับ การคำสาปหมดนั่นเองใบเนี้ยใบของจุนเปใบนี้ก็ดีเหมือนกัน cooldown แป๊บเดียว cooldown สี่ turn แต่กดแล้วได้คำสาปเลยสิบห้าหน่วย ถ้าอัพขั้นสามอัพขั้นสามจะได้คำสาปยี่สิบหน่วยทุกๆสี่ turn มันเหมาะใส่ให้ตัว sup มากๆนะครับใบนี้ คือสองใบนี้จะเป็นการ์ดในอนาคตที่ ถ้าเราชอบเล่นตัว sup เล่นคำสาป เล่นไสยเวทแบบเล่นไสยเวทตัวละคร ควรจะหาไว้นะ แล้วมันจะมีทีมที่ อีโวไปมากกว่านี้ก็คือการเล่นตัว debuff ยากะต้องเปลี่ยนเป็นตัว เอส เอส อาร์ หรือเป็นโมโม เอส เอส อาร์ ก็ได้นะครับ แต่แล้วก็ยืนต่อตัว debuff มันตอนเนี้ย ไอ ดี เนี้ยผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัว debuff ดีๆมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันจะมีปูดีกีตาร์แล้วก็อินุมากิสีฟ้าที่เป็นตัว debuff ดีๆเดี๋ยวไปดูใน tier list ก็จะเห็นเองนะผมจัด tier list ไว้อยู่แต่คลิป tier list จะลงหลังจากคลิปนี้ อ่ะแล้วก็คนอาจจะสงสัยว่าทำไม ทำไมผมเอาเกโทมายืนด้านหน้า ไคโตะ เพราะว่าเกโทอ่ะผมเอามาเอามา gen คำสาปแล้วก็ตัวมันอ่ะมันจะมี passive ที่บอกว่า เมื่อกำจัดศัตรูได้จะ gen ค่าไสยเวทสิบหน่วยเผื่อสมมุติว่าโกโจเนี่ยปิดมอนไม่ได้เอาเกโทมาเคลียร์มอนออก ให้เกโทเก็บคำสาปจาก passive นะครับผมแล้วส่วนไคโตเนี่ยเวลาเรากด buff หรือท่าไม้ตายมันเป็น buff หมดเลย skill มันจะแทรกขึ้นมาหน้าสุดเสมอตัวเนี้ยแต่ทีมแบบนี้ค่อนข้างจะหาตัวยากเพราะว่าคนไม่ค่อยเปิดตัว debuff กันส่วนใหญ่จะข้ามกันเอ้ยจริงๆตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเมงูมิก็ได้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเมงูมิ จะใช้ไคโตะหรือไม่ใช้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เราสามารถคำนวณคำสาปเล่นก็ได้เหมือนกัน เมกุมิก็จะใช้เป็นการ์ดใบนี้ จะได้เร่ง เร่งท่าไม้ตายให้เร็วขึ้น หรือจะเล่นเป็นตัวกลางอาณาเขตตัวอื่นก็ได้ อย่างอ่ะ อย่างเนี้ย เอามาเป็นเซตนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนออก ผมจะไม่ใช้ไคโตะแล้ว เพราะว่าเราจะมีแค่ตัว buff ตัวเดียวพอ ส่วนเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็น damage เลยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้ไม่เล่นไม่เล่นค่าคำสาป ไคโตะก็จะเริ่มตกงานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ อีโว ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าใน patch เซิร์ฟเวอร์ไทยนี่น่าจะอีกนานก่อนที่ meta นี้จะมา อันนี้จะน่าจะเป็น meta ปัจจุบันของญี่ปุ่น ที่ไคโตะจะเริ่ม ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะ
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน